เอาจึงไปก่อนเดี๋ยวถ้าทีมงานมาก่อน อืม รุ่นนี้เทแต่ปูนกับอันทรายรถไปหยังบ่ต้องเทน้ำ <laughs> น้ำมันไหล เออเอากลางๆเด้ออย่ามัน พลิกตัวใดตัวหนึง ได้ไหม ลากไปเลย เขาจะว่าใส่เกียร์จะลากไปเลย แล็กซื้อมาพร้อมเรียบร้อย สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับจากร้านศิริพงษ์เสาปูนเฮานะครับผม วันนี้ครับผมก็ได้รับมอบหมายจากช่างเดียวนะพี่น้องเนาะช่างเดียว ช่างผู้รับเหมารายใหญ่ ของเฮานะครับผมให้เอาเสาไฟฟ้าไปส่งนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เสาไฟฟ้าครับสร้างเหตุพิเศษครับผมก็คือเจาะรูแหลกนะครับ แหลกใส่สี่ด้านนะเห็ดหัวแหลมทั้งหมดสิบสี่ต้นนะเป็นเสาหน้าหาครับผมความยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบ เพิ่นสิเอาไปใส่ ทางเข้าบ้านนะสั่นโอ้คือสิใส่หลายใช่สักแล้วก็เพิ่นให้ฝากนะฮะ ฝากมาเอา มาเอาอยู่ที่นี่แหละจักที่ไผจักของไผว่างกระดึงอยู่นี่เพิ่นว่าชี้มาชี้เป้าว่าเอออยู่นี่เด้อก่อนฮอดโน่น ก่อนฮอดโค้งว่าซั่นเป็นเสาไฟฟ้าเก่าครับผมเสาแรงต่ำเก่าเขา นะครับก็น่าจะ ถึกตักท่อนมาแล้วล่ะหักมาแล้วครับผม ก็น่าจะไม่ได้ใส่แล้วเนาะเพิ่นบอกว่าให้เอาไปก็เอาไปครับผมบ่มีปัญหา นะครับผมก็สิไปหน้างานครับผมเดี๋ยวสิไปหน้างานครับหน้างานบ้านนาแสงนะพี่น้องเนาะ บ้านนาแสงอำเภอ ศรีวิไลบ่ อำเภอศรีวิไลไปเลยนี่ นะครับจังหวัดบึงกาฬนะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวจะเดินทางกันไปครับเดี๋ยวเบื้องหน้างานพร้อมกันนะครับผม หน้างานว่ามันสิเป็นจังไดเป็นตะเขาได้บ่นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่า ฝนตกครับเมื่อเช้านี่ทางเละ ขี้ตมขี้ตมมันยืมมาเนี่ย ก็เลยได้เอาล้อไปนำรถอยู่เฮานะครับผม เอาครับผมเดี๋ยวไปเบื้องหน้างานพร้อมกันครับผม ตอนนี้ก็กำลังสีฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บอแม่ก็รับไปที่เรียบร้อยครับผม ก็แถวๆนี้แหละว่าท่านเลย อู่ซ่อมรถว่าท่านเข้าไปก่อนฮอดบ้านนาแสงนะพี่น้องเนาะ เลยอู่ซ่อมรถว่าท่าน อ่ะตอนนี้แหละ แต่ล่ะหลุมอยู่ซ้าย โอ้นี่บ่หลุม เอาเข้ามาแล้ว ตามหาน่าอยู่ในนี่แหละหลุมก็น่าจะลงนี่ละมั้ง เพราะเสาไฟมันก็น่าจะดึงจากนั้นมา เดี๋ยวถ่าทีมงานเพิ่นเข้ามาก่อน หลุม ก็จะประมาณนี้ละมั้งหลุม เดี๋ยวเอาต้น ใหญ่นี่ลงก่อนพี่น้อง ต้นใหญ่ลงก่อน เออมามาแล้วนี่แหละ อ่า ลงไปเลยตัวนี้เสาเสาไฟฟ้ามันเสา เสาอัดแรงนะพี่น้องเนาะบ่มีอาการหักอาการเล่าได้พี่น้องเลยตัวนี้เพราะว่ามันใช้การดึงนะพี่น้องเนาะใช้เหล็กเหล็กเหล็กไอ้เหล็กดิบนะพี่น้องนี่เหล็กพวกนี้ เหล็กพวกนี้ละ อ่ะพอแล้วเดี๋ยว ตีมันลงนะ ตีมันลงนะ เออ ฮะ อะไรก็ ยกขึ้นได้นี่ทีมงานเขายังโมมาอยู่วะ
ร้อย
มันไหลเด้อ มันเป็นตะลุดป่ะ
ยังไง
เอาจึงไปก่อนเดี๋ยวถ้าทีมงานมาก่อน เลิกบ่วะ แม็กเลิกบ่เอาไม่แง่เบิ่งด้วย นี่นี่นี่ไม่ แง่เบิ่งดูมันลงไปได้บ่ มันมันลิฟต์ไม่ไผ่เพิ่นบ่ ชึบ โอ้โห เอาขึ้นมาเบิ่งดู โอ้เกือบเม็ดไปได้นี่ โอ้เกือบเม็ดไปได้เนี่ย พี่เหลียว โอ้ ฮะโอเคเดี๋ยวทาสร้างก่อน โอ้ยมาแล้วทีมงานสุราสัญจร ฮะเบิ่งดูพิจารณา เอา อยู่ใส่ละอันแดน อยู่นี่บ่แดน ฝากกำแพงมาพี่บ่เลี้ยงได ยังบ่สุดได้แม็ก กำแพงของเขาป่ะ ดึงมาติดทางพี่ได้ป่ะดึงมาติดติดพี่ จะไปดันหัวเราเราล่ม <laughs> หัวล่มลงมาเลย ติดแล้วป่ะ
ยังไม่ได้ทำอยู่ก่อน
ค้ำแล้วต้องได้ค้ำแล้ว เอาลงแล้ว นี่งวยใช้กำแพงเขาเลย เออมันวัดมึงอยู่เอาไม้ไผ่ยางมึงอยู่หัวมันเม็ดกูได้ป่ะ
จนฮอดบ่ฮอดแยกบ่ได้พอดีเนาะ
อืม
พอดีห้อยแตก หัวใหญ่ดี
เหลือประมาณสัก สี่ห้าเมตรเนาะ
สี่เมตรกว่า
สี่เมตรกว่าสี่เมตรห้าสิบประมาณนี้เนาะ
ประมาณ
ข้ามทาง อืม รุ่นนี้เทแต่ปูนกับอันทรายรถไปอย่างบ่ต้องเทน้ำ <laughs> น้ำมันไหล
มีน้ำไปเลยดิ
เออ เฮ้ย
อะไรน้อยไป
มาต้นแรกผ่านไป จะรูดไปดิ เอาไว้หมองเก้าละเป็นยัง เอาลงใส่กำแพงไปเลยได้ป่ะนะ เป็นได้ป่ะ ล้มป่ะ เอากลางๆเด้ออย่ามันพลิกตัวใดตัวหนึ่ง ได้ไหม ยังเอียงครับผมอยู่เดี๋ยวค่อยเอา ยังไม่เต็งเอา เออ งัดขี้ดินเข้าไปก็ได้ เอียงทางพุ่นเนี่ย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวทำการไล่ตั้งไล่ตั้งไว้แล้วก็ปลดโซ่ด้วยเนาะเพราะว่า อ๋อเดี๋ยว รถมันหนารถป่ะ สิบสี่ต้นฮะ ตั้งละปล่อยเลยเพราะไม่มีไม้ค้ำจะทานดีๆ ไปไหน ยังไม่ใช่รถ อ่าพักยกก่อน หินเบิด <laughs> เดี๋ยวออกไปในชุดลักชัวรี่แท้ๆอันนี้ติดลมแท้ๆแล้วออกไป พอมันที่เดินหน้าไปแล้วก็จอดเดินหน้าไปก็จอดนะมันมีจังหวะโยกนะพี่น้องนะเดี๋ยวจากต้นวะเดี๋ยวหกต้นอ่ะเอ้าโคตรซ้ายเอาพี่น้องนะ สองม้วนดิ แล็กซื้อมาพร้อมเรียบร้อย เปิดกับสายไฟสายรัด ม้วนนี่ ป้าดสองม้วน เอ้า
โอ้โห แห้งเลยเนาะมันเบิด
เฮียงคักวะ เออ เอาคนคนคนได้อาศัยรถคันนี้ได้นี่ ได้อาศัยคันนี้ได้เดี๋ยวเอาเอารถเข็นออกนี่ เบิ่งทรงแล้วนี่ฟรีมาตั้งแต่ขาเข่าแล้ว อืม อ่ะโอเคผมก็ตั้งตัวนี้ท่าครับต้นนี้จะเป็นต้นสุดท้ายนะเพื่อ เขาในเชื่อมเข้าไปในบ้านนะพี่น้องนะ ก็รอครับรอให้รถคันนั้นเพิ่นขนหินลงแล้วเนาะ ตั้งถ่าก่อนนะมันสิค่ำนะตอนนี้มันก็เวลาก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วล่ะ ใกล้สิห้าโมงละเดี๋ยวเพิ่นสิเลิกงานก่อน นี่ผู้ใดดึงออกให้เด้ อ้าวเอาตรงๆเด้อ คนอีกแม็กบินหน้าไปอีก เออ โอ้ล่มไปนะพุ่น ไปไหน ค่อยๆซักๆเอา ฮะโอเคตั้งนี่ก็จะได้ไล่เข้าไปเนาะแต่ว่าก็จะได้เอารถ ช่างเดียวน้ำขนาดไปก่อนเพราะว่า มันคือสีออกบ่ได้ละมันเป๋เป๋แห้งเนาะพี่น้องเนาะเวลาเข้ามา ได้ป่ะ โอเค โอเคครับผมตามรถนำขบวนไปพี่น้องเนาะ รถนำขบวนเราจะเดินทางออกไป บริษัท <laughs> บริษัทออกบ่ได้บริษัทออกบ่ได้เด้ เพราะทางมันเละพี่น้องถ้าจมมันบ่จมนะมันมีแต่สิฟรีแหละๆๆๆๆๆไป นะครับ อ่า อ่าได้ใช้ได้ใช้บริการรถลากจนได้ <laughs> พอพอ เคยจะไปลากผู้อื่นเจอผู้อื่นลากได้ป่ะนี่ เคยจะไปลากผู้อื่นมา <laughs> เจอผู้อื่นลากได้ป่ะนี่ <laughs> เอา ให้เราลากไปเลยป่ะนี่บ่ต้องโพส ออกไปสุดทางหมดละ ได้ป่ะ เอามาดิใช้ลาก เอาลากไปเลยขอชิบว่าใส่เกียร์ ลากไปเลย ขอชิบว่าใส่เกียร์จะลากไปเลย <laughs> ใช่ล่ะ เออ จะเถอะ ลงคลองเลย อ้าวตัวสุดท้ายก็เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วตัวสุดท้ายครับ
รถปูนบ่กล้าเข้าบ่กล้าเอามาค่อยกับบ่กล้าเอามาคือกัน
โอ้ย เขาก็พูดแล้วมาพูดละ เปเปพูดละมันที่เปลงค้างก็ไม่อย่างหรอกมันจม เปลงค้างก็ละ เอาเดี๋ยวให้เจ้าลากไปคือเก่าละ ไปเลย ให้เราลากผู้เดียว เร่งไม่ได้ได้ถ้าเร่งเนี่ยมันสิใส่ดากกัน มันต้องให้ขั้นหนึ่งลากขั้นหนึ่งต้องปั่นปั่นแบบว่าต้องเหยียบคันเร่งอะนะ ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้า ถ้าลากกันลักษณะมึนๆนี่มันเบรกบ่อยู่เด้ มันจะเบรกบ่อยู่เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันใกล้นี่สลิงมันจ่อ ถ้าลากไกลๆเนี่ยเออโอเคไปได้ ถ้าลากใกล้ๆแบบนี้นะ เตรียมเลยแหละเตรียมเบรกกระทันหัน นี่นี่ฟรีแล้วเนี่ย เนี่ยไปแล้วไปแล้ว เอาเจ้าจะไปพาคอยเปได้ทางเดียว ไปแล้วเอาไปไป เสาไฟนี่ก็เป็นเสาไฟสามเมตรห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ อันสายไฟออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า ห่วยเกือบกิโลพุ่นละมาเพราะว่าไปกลับไป ไปสี่ร้อยครับสี่ร้อยนะสี่ร้อยกว่าเนาะเกือบโลนึง นะครับ เอาเอาพาข่อยเปเนาะ <laughs> ไปเอาไปให้มันสุด อ่า โอ้แต่สายไฟเดี๋ยวก็หลายหลายหมื่นเลยเลยเป็นหมื่นเลยเลยทั้งค่าเสาค่าสายไฟนี่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ ทุลักทุเลครับงานหนาฝนนะ งานหนาฝนถ้า บ่มีรถดึงกับบ่อยากเข้าได้บ่จะเป็นบ่อยากเข้าอีหลี งานหนาฝนแห้งเป็นงานทางข้างๆเป็นไฮ่นาสิถ้าเปลงไฮ่นาคือเรียบร้อยเลย นะครับ เปลงไฮ่นาก็เรียบร้อยเลย เอาขึ้นบ่ได้เลยแหละ นะครับ สุดแล้วบ่วิทย์แล้วบ่นี่ อ้าววิทย์แล้วก็สิ ปลดหรือว่าบัดนี้ถ้าวิทย์แล้วนะ ทำไมปลดเอาแล้ว โอ้เรากอแซ่นั่นเลยบ่เรากอแซ่กับส้นแล้วเลยดิ โอเค อ่ะ <laughs> ดอกยางก็บ่มี มันก็ฟรีแล้วดอกยางก็บ่มีนะ ปวด ยางก็ยางอันนั้นเด้นี่ ยางเปอร์เซ็นต์ยางอัน ยางก็เคินยางยางซะล่อง รอหน้าก็เบิดเลยพุ่น โว้ยผู้ใดใจดีส่งมาให้นี่เด้อ เจ็ดห้าศูนย์นะขอบสิบหก เด้อ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก เอามา เป็นผู้ใดมีถอดนะเอามาเอามาเอามาให้เนี่ย หล่นไปละ ฮะโอเคครับผมสิบสี่ต้นนะสิบห้ากับต้นนี้นะครับ เอามาส่งลูกค้าครับผมก็เรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทางเข้าทุลักทุเล นะครับ เพิ่งก็มาถม โอ้กลับรถบ่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ